To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้โห มันจนชุดหลุดเลยค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อทุกท่านนะคะ วันนี้พี่น้องช้างตกงานของเรามาด้วยกันทั้งหมด สิบห้า เชือกเลยนะคะ เป็นวันเกิดของคุณหมอแบงค์นะคะ ธนพัฒน์และคุณแม่จิรดานะคะ และเพื่อนๆนะคะ ได้สนับสนุนเลี้ยงอาหารช้างตกงานทั้ง สิบห้า เชือกในวันนี้นะคะ ขอให้คุณหมอแบงค์มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ช้างเด็กๆ ช้างแก่ช้างชราก็มาทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นิกจะให้น้องบ่อพลอยนะคะ เต้น Happy Birthday ให้คุณหมอแบงค์นะคะ พี่แบงค์นะคะ พี่แบงค์ธนพัฒน์นะคะ อ่าหนึ่งสองสาม Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้โห มันจนชุดหลุดเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวอีกรอบนึง ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วันเกิดคุณหมอแบงค์นะคะ ธนพัฒน์และคุณแม่จิรดาและผองเพื่อนนะคะ ได้ร่วมสนับสนุนเลี้ยงช้างตกงานในวันนี้นะคะ ทั้งสิบห้าเชือกนะคะ อ่าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะคะ คุณแม่จะมอบซองนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ทุกเชือกเลยทั้งสิบห้าเชือกที่มาด้วยกันในวันนี้นะคะ นี่ ค่ะนี่ก็จะเป็นซองนะคะ รายชื่อทั้งหมดสิบห้าเชือกนะคะอ่ะไปเชือกแรกเลยนะคะพี่ออมสินค่ะ พี่ออมสินอยู่ทางไหนเอ่ยพี่ออมสินอยู่ทางนี้ค่ะ คุณพ่อมาทางนี้ค่ะ พี่ออมสินกับคุณยายกระแตใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะคะ หาชื่อก่อน พี่ออมสินนี่ พี่ออมสินกับคุณยายกระแตนะคะ ช้างรุ่นใหญ่คุณพ่อกับคุณยายมาด้วยกันนะคะ
แล้วกุ้งให้เลยน้องไหม
อ่านี่นะคะ ต่อไปน้องยาย่าค่ะ น้องยาย่าอยู่ทางไหนเอ่ย น้องยาย่านะคะนี่ อ่าต่อไป เอ่อคุณแม่บอกเงินค่ะ คุณแม่บอกเงินนะคะโอ้โห คุณแม่บอกเงินค่ะ
<laughs> จะภาพ
อ้อมกอดอ้อมกอด
จะภาพก็เราได้กินอย่างเดียวเลยนะครับ
อันนี้คุณแม่บอกเงินนะคะ แล้วก็พี่บ่อทองค่ะ อันนี้เป็นคุณแม่กับพี่สาวน้องพลอยนะคะ ต่อไปเด็กชายพร้อมทรัพย์ค่ะ เด็กชายพร้อมทรัพย์อยู่ทางไหนเอ่ย อันนี้เด็กชายพร้อมทรัพย์นะคะ ไอ้หนุ่มผมยาว โอ้ ต่อไปน้องคำแพงค่ะ น้องคำแพงค่ะ ต่อไปเด็กชายมงคลค่ะ อ่าเด็กชายมงคล ต่อไปคุณแม่เอื้อหลวงค่ะ เอื้อหลวง เอื้อหลวงอยู่ทางนี้ค่ะ โอ้ ต่อไปแม่สร้อยทองค่ะ ต่อไปทองกวาวค่ะ ต่อไปพี่ลีซอค่ะ อ่าต่อไปคุณยายทองคูณนะคะ โอเคค่ะ อ่านะคะ ก็ครบแล้วทั้งหมด สิบห้า เชือกนะคะ ครอบครัวชาวช้างของเราต้องขอบคุณนะคะอ่าคุณหมอแบงค์นะคะ พี่แบงค์ แล้วก็คุณแม่จิรดาและเพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนอาหารโต๊ะจีนช้างวันนี้ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ดูค่ะยาวมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนะคะ ได้กินของหวานๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็รวมช้างตกมาตกงานทั้ง สิบห้า เชือกเลยนะคะเอาลุยเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ ลุยเลย อ่าลุยเลยลุยเลย โอ้โห อิ่มน้ำสำราญกันทุกเชือกเลยนะคะ นี่จะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นคุณแม่คุณยายเลยนะคะ น้องพลอยไม่รอใครทั้งนั้น โอ้โห ดูค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จิรดานะคะ และเพื่อนๆนะคะ ที่สนับสนุนอาหารช้างตกงานในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดคุณหมอแบงค์นะคะ ธนพัฒน์ขอให้คุณหมอแบงค์คุณแม่จิรดาและเพื่อนๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านนะคะ มีแต่ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเลยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยนะคะนี่ช้างเด็กนะคะน้องคำเพง นี่จะเป็นซุ้มเด็กๆนะคะน่ารักตะมุตะมิมากเลย อันนี้จะเป็นคุณยายนะคะ อันนี้รุ่นยายมาเลยรุ่นยายรุ่นพ่อรุ่นยายนะคะ นี่ค่ะ เป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะ พี่ลีซอนหน้าบ้านเราก็มานะคะ ช้างเด็ก น้องมงคลนะคะ น้องมงคล น้องพร้อมทรัพย์นะคะ น้องยาย่าแล้วก็น้องคำแพงนะคะ และก็เด็กอ้วนของเรานะคะ อันนี้จะเป็นคุณแม่ทองคูณพี่ลีซอ คุณพ่อออมสินคุณยายกระแตนะคะ คุณแม่บ่อเงินบ่อทองนะคะ คุณแม่และพี่สาวของน้องพลอยนะคะ แล้วก็เอ่อ อันนี้ชื่อชื่อพังอะไรนะคะพ่อควาน พังทองคูณนะคะ ทางนู้นนะคะสร้อยทองใช่ไหม เอื้อหลวงแล้วก็สร้อยทองนะคะ รุ่นคุณยายเลย <laughs> รุ่นคุณยายเลยนะคะ เด็กๆก็
อันนี้คุณยายจะ
โอ้โห อิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกเลยอ้วนจัดแต่แตงโมเลยใช่ไหมอ้วน ไม่รอใครเลยนะอ้วนโอ้โหดูค่ะ นานๆทีนะคะ ได้กินของหวานๆต้องขอบพระคุณนะคะ เอ่อคุณแม่จิรดานะคะ ที่เอ่อ เป็นสะพานบุญให้ โดยตรงให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครอบครัวของเราได้จัดงานสำคัญให้ในวันนี้นะคะ อิ่มไม่ไหวดูพุงเด็กๆนะคะ เริ่มกลางกันแล้ว คุณแม่เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้เพราะว่า ช้างค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดูค่ะ คุณยายกินอิ่มแก้มปริๆเลย คุณยายกินโอ้โห กินแตงโมแก้มปริเลย พี่ลีซอกินอะไรเอ่ย โอ้โห คุณพ่อ เอ่อ คุณพ่อก็กิน คุณพ่อก็กินงำนี่ คุณพ่อจัดแตงโมให้เลยครับ ดูค่ะ เด็กๆอร่อยกันทุกเชือกเลยนะคะ นี่รุ่นเด็กรุ่น รุ่นใหญ่นะคะ คุณแม่เดินเข้าไปได้ ไม่ทั่วถึงเพราะว่า นี่พี่บ่อทองนะคะ พี่สาวของน้องบ่อพลอย นี่พี่ควานปาล์มนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นคุณแม่บ่อเงินนะคะ ดูค่ะ ลูกสาว จับหาพี่สาวหน่อย ก็อิ่มหนำสำราญนะคะ กินจนเหลือเลยนะคะ วันนี้ กินแบบไปเรื่อยๆ กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วนะคะ อือหือ อร่อยอร่อย <laughs> มีทุกรุ่นเลยนะคะ โอ้โห น้องคำแพงรีบมาก น้องคำแพงรีบมาก โอ้โห น้องคำแพงรีบมากเลย <laughs> เอ่อ พี่บัวขาว พี่บัวขาวนะคะ พอดีคุณพ่อควานนะคะ ดูแลลูกสาวอยู่เนาะ ให้พี่บัวขาวกินตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ช้างมาเยอะ แล้วก็ส่วนมากเป็นช้างพังช้างเพศมีด้วย เพศเมียด้วยนะคะ กลัวพี่บัวขาวเนี่ยจะจับมีแฟนนะคะ กลัวจะจับไม่ทัน <laughs> นี่คุณปู่ก็ได้เอาผลไม้มาให้พี่บัวขาวต่างหากนะคะ ดูค่ะ รุ่นยายรุ่นใหญ่กินของหวานๆกินกล้วยได้เป็นหวีๆเลยนะคะ ดูค่ะ
คุณยายทองคูณ
แม่ คุณแม่คุณยายนะคะ รุ่นใหญ่ฝั่งนี้นะคะ โอ้โห ดูค่ะ
แม่ยายทองคูณ
จัดแต่ของหวานๆเลย มาดูรุ่นเด็กนะคะ มาดูรุ่นเด็กๆนะคะ
ห้อย
ดูค่ะ โอ้โห แซ่บแซ่บ เอาแม่จะขอถ่ายรอบ รอบทิศรอบมุมหน่อยนะคะ ช้างสิบห้าเชือกนะคะนี่ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จิรดานะคะ ในงานวันเกิดของคุณหมอแบงค์ธนพัฒน์นะคะ เลี้ยงช้างตกงานทั้งหมดสิบห้าเชือกนะคะ ในวันนี้ เด็กๆ โอ้โห ถูกใจมากเลยค่ะ จัดให้ผลไม้ล้วนๆเลยนะคะ แสงอาจารย์แรงๆหน่อย ดูค่ะ ถูกใจทุกเชือกเลยนะคะ ดูค่ะ เห็นเขาอิ่มเราก็ดีใจนะคะ ท่านใดเอ่ออยากจัดงานวันเกิดเนาะมาเลี้ยงน้องช้างไม่ได้ อยากจัดแบบออนไลน์ คุณแม่จัดให้ได้ไหมจัดให้ได้นะคะ อือหือ จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ จัดเต็มทุกเชือกค่ะ อิ่มทุกเชือกนะคะ มือน้อยๆเบบีตัวน้อยๆก็มานะคะ รุ่นเด็กก็มาประมาณหกเชือกเจ็ดเชือกนะคะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหญ่รุ่นโตก็มีนะคะ ดูค่ะ โอ้โห คืออิ่มอย่างแน่นอนเลยนะคะ แม่แม่นิกรับประกันและฟันธงเลยนะคะ ว่าอิ่มอย่างแน่นอนยังไงคะอืมพี่บอดทองชอบกินแตงกวา อ่ะอ่ะ เด็กๆรุ่นนี้นะคะ รุ่นหนึ่งขวบสองขวบนะคะกำลังน่ารักเลย โอ้โห คุณยายทองกวาวกินแต่แตงโมเลยนะคะ นี่พ่อควาน <laughs> ชอบใจเหลือเกินเคี้ยวง่าย โอ้โห มันแก้วก็กิน โอ้โห ดูค่ะ อะไรอ้วน อะไร นี่นี่ค่ะ ตระกูลแตงโมตระกูลแคนตาลูปนะคะ ถูกใจแฮง โอ้โห อ่ะนะคะ ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อและครอบครัวชาวช้างของเรานะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จิรดานะคะ ที่ให้ครอบครัวของเราได้จัดงานวันเกิดวันสำคัญนะคะ ของคุณหมอแบงค์ธนพัฒน์นะคะ และเพื่อนๆของคุณแม่จิรดานะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนอาหารช้างตกงานทั้งสิบห้าเชือกในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เด็กๆกินกันโอ้โหดูค่ะ ถูกใจกันมากเลยเนาะ ช้างตกงานนะคะถ้าสิบห้าเชือกโอ้กลัวกินไม่ทันค่ะร้องไห้ <laughs> กลัวกินไม่ทันนะคะ อ๋อ กินกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยาวๆไปเลยนะคะ บางจุดแม่ก็เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาตัวใหญ่เนาะนะคะอ่ะขอบคุณนะคะ อ้วนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ เด็กๆดูค่ะ โอ้โห ถูกใจจังเลยแม่นี้ ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญครั้งใหญ่ในวันนี้นะคะ เลี้ยงช้างตกงานทั้งสิบห้าเชือกนะคะ ครอบครัวของเรายินดีและดีใจมากๆเลยค่ะ